เป็นมังกรตัวใหม่ ที่ท่านอาจจะไม่เคยได้ชมมาก่อน เพราะมังกรตัวนี้เพิ่งสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก และความโดดเด่นเหนือกว่าก็คือ ผู้เชิดมังกรทั้งหมด เป็นผู้หญิง นะครับแม้แต่คนที่ถือ เลขตูหรือลูกแก้ว ก็เป็นผู้หญิงทั้งหมด นี่คือความโดดเด่นของ มังกรกลีบบัว นะที่มีความอ่อนพลิ้วไหว ดูลีลาการเชิดมังกรกลีบบัวนะของ นักเรียน โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ ควบคุมการฝึกซ้อมโดยอาจารย์ จันเทพเพชรยิ้ม นะอาจารย์จันเทพเพชรยิ้มผู้อำนวยการโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ กอง 4นะครับและก็มีครูบาอาจารย์ หลายท่านที่ได้ช่วยกันนะ นะครับผู้นำ นะครับในส่วนของ คุณครูที่ดูแล นะครับครูอภิสิทธิ์ นะ เป็นนะ ครูอภิสิทธิ์ตั้งจิต เป็นผู้ฝึกซ้อมแกนนะ การเชิดมังกรนั้น ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง เพราะต้องวิ่งตลอด นะต้องเรียกว่า เป็นนะ นะ ว่าต้องการให้อยู่ถึง ให้เชิดมังกรขึ้นมาเป็นคนแรก ชั้นม.2 ม.3 ชั้นม.3 แล้วก็เชิดต่อครับมีชั้นม.6 จนกระทั่งถึงชั้นม.6 นะก็จะมี คุณหนูชุดใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ของโรงเรียนนะ ก็มา ความยาวของมังกร นะเฉลี่ยอยู่ที่1 เมตร ความโดดเด่นของมังกร ก็คือ มีความสวยงาม มีความละเอียด ความพัฒนาที่ต่างๆของเรามีความละเอียดอ่อนในการจัดสร้าง พูดถึง มังกรทองเจ้าแม่ทับทิมแล้ว ก็อาจจะ แตกต่างกันนะ กับก็คารวะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มาให้กำลังใจ ผู้รบนะ ก็ โรงเรียนนะออกมามังกรอายุ5 ปี 2 ปี นะมีแค่5 โรงเรียน ทหารอากาศอนุสรณ์นะที่เราจะลงชื่อนี้ นะครับที่เราช่วยกัน ประมาณ600 ปี นะครับมาแต่ร้อยเรียนเป็นชุดลำตัว นะที่เราเห็นเนี่ยเป็นกลีบบัวนี่มีทั้งหมด600 กลีบด้วยกันนะมีทั้งหมด600 กลีบด้วยกัน แล้วก็เอามาแต่ง ลำตัว ก็ใช้เวลา นานเหมือนกัน ร่วมกัน ทางที่ ตั้งแต่ปี 2556 เรื่อยมา และก็มาใช้ ในงานเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อตาคลีปี 2559 เรียกว่ามังกรตัวนี้เป็นมังกรที่สดใส นะยังไม่ผ่านการแสดงไหน แสดงงานนี้เป็นงานแรก และก็ผู้เชิดมังกร ก็แสดงงานนี้เป็นงานแรกเช่นเดียวกันนะ ก็จะทำได้ดีนะ นี่เป็นปีแรก ถ้าเรียนไม่ต้องมาแล้วเป็นปีก็จะพัฒนาดีขึ้น แต่ก็อยู่ที่ไม่เกิน30 ปีนะ นักเรียนที่เป็นชุดป.3 ป.4 ป.5 ป.6 อยู่ที่ 4 ปี จะเห็นว่า ที่สี่นะให้เห็นว่า มังกร ตัวนี้ มีน้ำหนักประมาณ 8 5 กิโลกรัม นะครับฉะนั้น การรับน้ำหนัก ในแต่ละส่วนโดยเฉพาะส่วนที่เป็นหัวมังกรนั้น จะมีน้ำหนักมากที่สุด นะครับประมาณ 6-10 กิโลกรัม นะครับ นั้นหัวมังกรนี่ต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะว่า นะนี่ต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะว่า คนเชื่อเป็นคนนะ นะเห็นว่าความรู้ไหน นะเรารู้ว่าการเชิดที่ดีนี่ นะ คนที่เชิดหัวมังกร ต้องดูว่าเป็นผู้หญิง หัวมังกรเปลี่ยนต่อ หัวมังกรเนี่ยและเปลี่ยน ครับ เปลี่ยนภาพแล้วโรงเรียนต้องเปลี่ยนหัวเชิดหัวมังกรนะ นี่คือความภาคภูมิใจ ของมังกรตาคลี ที่เรามีมังกร ของตนเองและนี่คือมังกรตัวใหม่ มังกรบัวที่แสดงปีนี้เป็นปีแรกนะ มีข่าวดี เชิดให้เต็มที่เลยลูก ประธานคุณประสุวงศ์ผู้บัญชา ผมชอบใจมาก นะวันท่านเสร็จแล้วมารับรางวัลพิเศษอีกหลายบาท นะเอามังกรมารับตรงนี้เลยนะ ได้ยินนะผู้ควบคุมนะ เดี๋ยวตรงนี้เลย มา ตอนนี้มาเริ่มแล้วคุณประสุวงศ์ผู้บัญชา ประธาน จัดงานเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคลีปี 2559 ใจถึง พ่อ หลานนะ มังกรกลีบบัว ที่แสดงเป็นครั้งแรก จะเห็นว่าหัวมังกร เชิดหัวมังกรนั้นจะเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะ เอามาตรงนี้กันแล้วกันนะมาตรงหน้า เดี๋ยวมาตรงหน้านะ มาตรงหน้านี่เลยไม่ต้องนะ มาตรงหน้าเลย อาจารย์ใครส่งก็ได้เอาตอนนี้ก็เดี๋ยวตรงกลางเอาหัวมังกรไป นะเอาตรงนี้ ตรงนี้ อันอยู่ตรงนี้ เอาเป็น ใครอยู่นั่น เรียน เอา ถูก